ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องทีน้องทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวให้น้องทีพาเดินดูนะ อันนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นเบสคาร์
เขียนเมตาครับ
สาขาแยกร8นะเพื่อนๆก็ เลยแยกมาเลี้ยวซ้าย
แล้วซ้ายมาครับ
ทางที่จะไปเส้นไหนเนี่ย
ทางคำไฮครับพี่
ฮะ
คำไฮริมบึง
คำไฮริมบึง
ใช่ครับพี่
บึงหนองโคตรนั่นเองนะ
หนองโคตรใช่
ก็จะมีบรรยากาศเนี้ยที่พักเยอะแยะเลยประมาณนี้
ใช่ มาเลยครับ
คันแรกครับรถปีเท่าไหร่คันนี้
รีโวปี 2017 ครับพี่
ปี 17 ราคาเปิดอยู่ที่
17 ราคา 420,000 ลดได้ครับ
420,000 ลดได้อีก
ใช่ 420,000ลดได้อีกมาเลย
ถ้าลดแล้วอ่ะสุดๆเลยเหลือเท่าไหร่
395พี่
39
395
395 ก็ลดไปประมาณ
ใช่ 20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาทประมาณนี้นะ
ใช่
แล้วก็ได้ล้อเดิมนะเพื่อนคันนี้ล้อเดิม
ล้อเดิม
ล้อเดิม
ล้อเดิมรถเดิมรถสวยรถมือเดียวเลย
รถเดิม แล้วก็สีดำแล้วก็เล่มป้ายในเล่มเนี่ยเป็นป้ายแดงมือเดียวเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยางใหม่ละยางเป็น AT นะล้อเดิมแต่ว่ายางปี 20 ดูสักคันหนึ่งไหมสีสวยไม่มีขนแมว
ครับ
ตัวจริงสวยนะเพื่อน
รถมือเดียวเลยครับ
รถมือเดียวนะ แคปเปิดได้อันนี้นะเข้ามาข้างในก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะ ส่วนมีคนถามเดี๋ยวเขาต้องดูทริปนี้ เกียร์ถอยหลังของตัวนี้มันเป็น6เกียร์แล้วดึงกดลงใช่ไหม
กดลงแล้วก็โยกไปซ้ายสุดครับพี่
กดลง โยกไปซ้ายสุดนะ
ดันขึ้นครับ
กดลงตัวไหน
โยกไปซ้ายสุดดันขึ้น
ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
กดลง กดลงตัวไหนนะ
โยกซ้ายเลยพี่
โยกซ้ายก่อน
อันเนี้ยเป็นรีโวไม่ได้กด
รีโวไม่ได้กด
ใช่ ดันซ้ายสุดมันจะกึกหนึ่งพี่แล้วก็ดันขึ้นบน
อ๋อ ซ้ายสุด แล้วก็ดันขึ้นบนอ๋อ
ใช่ จะมีเสียงสัญญาณดังตีดนี่คือเข้าถอยครับพี่
มันก็คือแบบว่าไม่ใช่เกียร์หนึ่งธรรมดา
ใช่ถ้าเกียร์หนึ่งธรรมดาจะไม่มีเสียงตีดครับ
เกียร์หนึ่งธรรมดาไม่มีเสียงตี๊ดโอเค
จะมีเซ็นเซอร์เกียร์ถอยอยู่ครับ
เบาะเบอร์โอเคสวย
เบาะเดิมโรงงานเครื่องเสียงเดิมทุกอย่างเดิมโรงงานครับ
ไมล์ประมาณ140,000เมื่อกี้ผมดู
ไม่น้อยมาก
ไมล์140,000นะนอกนั้นเดิมหมด
ครับ
สวยคันแรกผ่านพ้นไปแคปเปิดได้พื้นบุกบะเดิมมีให้ ที่สำคัญที่นี่มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ให้ไป6 เดือน ใช่ไหม ใช่ป่าวะ
6 เดือนใช่6 เดือนครับผม
6 เดือนหรือ ระยะทางจำกัดไหม
ระยะทางไม่ได้จำกัดครับ
ไม่ได้จำกัดนะเอาไปเลย 6 เดือนเต็มๆนะเพื่อนส่วนคันถัดมา
ครับ อันนี้บีโก้แชมป์ปี 2013 ครับ
แชมป์ปี 13 ราคาเปิดอยู่ที่
แชมป์ปี 13 ราคา 295
295ได้แชมป์ยกสูง
ใช่ครับ
ล้อเดิมยางเดิม
ล้อเดิมยางเดิมครับ
ได้อย่างนี้เลยสีบอลเงิน
สีบอลเงินครับ
สวยๆนะเพื่อน ที่นี่ก็โอเคมาสวยทุกคันนะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ
รถสวยครับรถสวยรถเดิม
ถ้าไม่สวยเนี่ยถ้าจอดตากแดดตรงเนี้ยมันจะมีรอยคราบขี้เกลือรอยแบบ
ใช่ครับ
เยอะ
อาจจะมีนิดหน่อยครับตามการใช้งานครับพี่ไฟอะไรอย่างเงี้ย
สะเก็ดหินมีบ้าง
มีบ้าง
ประมาณนี้เพราะว่ารถใช้ต่างจังหวัดก็จะประมาณหินเยอะหน่อยส่วนคันถัดมา
เป็นIsuzu D-Max 2.5 ปี 2013
13 ก็คือโฉม All New ปี 13 เครื่อง
ใช่ 13 เหมือนกันเลย
13 เหมือนกันก็คือดูง่ายๆเดี๋ยวดูราคาเจ้าตลาดราคาเป็นไงบ้างครับเจ้าตลาด
เป็น All New ใช่ราคาเท่ากันครับ
อุ้ยเจ้าตลาดได้เท่ากันนะเพื่อนๆยกสูงเหมือนกันนะแล้วก็แคปเปิดได้ ไฟความล้ำสมัย ยกให้ตัวนี้ ลูกแก้วโปรเทคเตอร์
ขึ้นมานิดนึง
อันนี้ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่
อันนี้ 295
295
299
299 เพิ่ม 4,000 ยังไม่นี่รวมส่วนลดยัง
ใช่
ก็คือรวมหมดแล้วแหละ
อันนี้เป็นราคา
ราคา net price แล้วนะเพื่อนๆพร้อมขายราคานี้คือรวมจัดรวมโอนรวมทุกอย่างแล้ว
ใช่
ถือว่าถูกมากๆแล้วในราคากระบะยกสูง แล้วก็คือ
ฟรีดาวฟรีค่าใช้จ่ายครับ
พร้อมทำมาหากินฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
ค่าจัดค่าโอนประกันภัยอะไรต่าง
เนี่ยสีสันเนี่ยสวยกริบไม่มีร่องรอยนะเพื่อนๆ
ๆครับ
คันถัดมาเป็น 4 ประตู
สี่ประตูเป็นเชฟโรเลตตัว Z71 นะครับ
Z71
Z71 เป็นตัวยกสูงของเชฟโรเลต
ยกสูงของเชฟนะ
เป็นตัวดูล่าแม็กเนาะ
ดูร่าแม็ก
ใช่
ภาษาที่คนเขาเล่นกันนะ ราคารถปีเท่าไหร่คันนี้
รถปี 13
ปี 2013 ราคาเปิดอยู่ที่
ใช่ 275
275 ได้ 4 ประตูแล้ว
ราคาก็จะต่ำกว่าทุกแบรนด์เลย
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์เจ้าตลาดนั่นเองนะ แต่เหลี่ยมสันอะไรก็ คล้ายๆกับอีซูซุโฉมปัจจุบันนะโฉมที่เป็นดาบตัวเนี้ย
ครับ ใช่แต่ถามว่าแรงมากไหมนี่โคตรเยอะเลยพี่เยอะมาก
ด้านเนี้ยคล้ายกันเลย ได้ล้อแม็ก ก็คุ้มแล้วล้อยางแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลูกแก้ว
ครับ คนที่หาอยู่เขารู้ดีว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไงใช้ดีมาก
ด้วย ก็คือเป็นเครื่องพื้นฐานตัวเดียว based on เดียวกับ Isuzu นั่นเอง
เป็น 2.8 ครับตัวนี้
2.8 ด้วย
ใช่ครับ
ดูตรงไหนอ่ะ 2.8 ในเล่มอ่ะ
8
ดูภายในให้แล้วกันนะ
เครื่องดูภายในที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ครับ
สัญลักษณ์ GM ราคานี้ได้เกียร์ออโต้4 ประตูเพื่อนๆนี่ดูแผงประตู
ใช่หายากมากเกียร์ออโต้4ประตูด้วย
แอร์แบ็กมีให้นะเพื่อนๆมี2ใบด้วย นี่แล้วก็เป็น มีจอให้ด้วยนะ แล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะเบาะเบอะก็ถือว่าโอเคนะก็หุ้มใหม่ได้ไปไหนแล้ว มันมีรอยยับรอยย่นอยู่หุ้มใหม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
นี่
ตามการใช้งานรถเพิ่งเข้าครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่
มี roll bar ให้ มีพื้นปูกระบะให้นี่สีขาวสวยอ๋อแล้วก็ดูตรงนี้วิธีดู2.8ก็เท่ดีนะทรงมันได้นะในราคานี้นะเพื่อนๆแล้วก็รถปี 14 13มันก็เริ่มมีกล้องถอยหลังให้ละ
ราคา ครับ
ก็สบาย
รถก็สวยราคาก็สวยครับ
รถสวยราคาดี คันนี้
ปี 2011 Mazda BT 50 Pro
Mazda BT 50 Pro ตัวเตี้ย
BT 50 Pro ปี
ปี
2011 ครับพี่
11ราคาเปิดอยู่ที่
2011 ราคาอยู่ที่ 135,000
135,000คือ net price แล้ว
ใช่ 13,000 13
ก็คืออาจจะมีค่าน้ำมันคนพามาเล็กน้อย
ใช่
ต้องพูดกันตามตรงเพราะว่าเขาขายโฉมเนี่ยถูกแล้ว
ตามสภาพครับ
ดูกระจังหน้านี่สวยกริบ
สวยกิ๊บ
ได้ล้อแม็กด้วย
แม็กจัดให้สวยๆเลยจัดทรงลงแม็กได้
ล้อใหม่ยังใหม่ ล้อแม็กขอบ 17นะเพื่อนๆแล้วก็จัดทรงลงล้ออีกนิดนึงเดี๋ยวขอดูคันนี้นิดนึง
ดูได้เลยครับ
เฮ้ยภายในสวยว่ะ สำหรับคนที่มองหารถ ใช้งาน แดชบอร์ดเดิมมีวิทยุซีดีให้นะแล้วก็เกียร์ธรรมดา กี่ speed เนี่ย
รถปีนี้ก็จะประมาณนี้ครับแต่ขายต้องขายตามสภาพเลยนะ
5 speed ประมาณนี้ประมาณนี้ cab เปิดได้มีพื้นปูกระบะให้ แต่สีสันนี่สวยเลย คันถัดมา หัวเดี่ยว
เป็นหัวเดียวครับ
<coughs>
ดีแม็กนะครับเป็น ปี 2018
ปี 18 ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดปกติขายหน้าร้าน 29 ลดไป 285
285ได้ดีแม็ก
ได้ดีแม็ก
พร้อมทำมาหากิน
1.9 จอใหม่
1.9 นี่แต่คันนี้ซิ่งด้วย
ปี 2018 ด้วยครับ
คันนี้เป็นไงบ้างคันนี้
ตัวนี้เป็นวีโก้
วีโก้
ปี 2010
ปี 2010 ราคาเปิดอยู่ที่
ใช่ครับ 2010 ราคาอยู่ที่ 19
190,000 199 ประมาณนี้
199 ครับ 199 จัดไปเลย
นี่ อินเตอร์แต่งล้อแต่งอะไรแต่งหมดแล้วเรียบร้อยสีสันสวย ไปดูต่อภายใน
ครับ
เฮ้ยตัวนี้ cab เปิดได้ด้วยนะ จอดเบียดไปนิดนึงนะคุณดู มีพื้นปูกระบะให้นะแล้วก็ฝั่งนี้โหมาเต็มเลย วัดบูธให้แล้วก็พวงมาลัยโมโม่
สเปคซิ่งครับ
<coughs> หัวเกียร์ยกสูงแล้วเรียบร้อย
สเปคซิ่งพร้อมใช้งาน
สวยสวยสวยส่วนข้างไอ้มาด้า
มาสด้าสกาย
ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
กายเป็นปี16ครับพี่
ปี 16
ใช่
เครื่องดีเซลหรือเบนซิน
เป็นเครื่องดีเซล
16 เครื่องดีเซลด้วยนะคันนี้
ใช่
ราคาเปิดอยู่ที่
365
365 ได้รถ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆสีนี้ก็สวยนะเพื่อนๆล้อเดิมหมดเลยอะ
สวยๆใหญ่ๆ
กุญแจ keyless ล้อเดิมยางใหม่
ครับ
CX5 นะปีเท่าไหร่นะ10
ปี 16
16โอ้โหภายในชายประตู ใหญ่ถึงนี่เลยเพื่อนๆนี่ โอ้โหชายประตูใหญ่มาก แอร์แบ็ก หลายใบอะผมเห็นอยู่
รถสวยมากออปชั่นครบครับ
เนี่ย
เบาะหนัง
เครื่องดีเซล เนาะดีเซลเนาะ
ใช่
โอ้โหหนักประตูดีเลย ดีเซลต้องวิ่งให้มันร้อนๆหน่อยนะเพื่อนๆ
รถขึ้นเข้ามาครับพี่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลย
เนี่ยเพิ่งเข้า เนี่ยปฏิทินยังอยู่เลยเนี่ยเพิ่งเข้าเลยเนี่ย เพิ่งเข้ามาได้สภาพขนาดนี้ก็ถือว่ากิฟแล้ว
สนใจเข้ามาดูได้ก่อน
มาก่อนได้ก่อนนะเพื่อน ยังไปต่อได้ยัง <coughs> ไม่อายใครอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
และโฉม ป้ายแดงอะไรเขาก็ยังคล้ายๆแบบนี้นะเป็นเขาเรียกภาษาคนออกแบบโคโดดีไซน์นะเป็น CX5 นะเพื่อน
อืม
ทะเบียนเป็นกรุงเทพด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนก็โอนเข้าจังหวัดนั้นให้เลยนะในราคานี้นะ
ได้ ได้
เซ็นเซอร์กะระยะอะไรมีครบหมดเลยนะ
ครบเลยครับเซ็นเซอร์หน้าหลังครับ
โอ้โหคันนี้ไซส์ใหญ่มากเลยอ่ะโอเค ต่อไปก็ภูมิฐาน หล่อไฟฟ้าด้วยนะ ดู เฮ้ย ไม่ใช่ไฟฟ้านี่หว่า โทษที โทษที สมัยนู้นน่ะ ยังเป็น
ยังเป็นโช้คอยู่ใช่
โช้คอยู่แต่ว่าโอ้โห เด็กนอนได้สบายอะ ดูดิ
กว้างมาก
สุดแขนน่ะ ดูดิ สุดแขน ข้างในก็ถือว่าโอเค อ่ะ ปิดได้เลย ถือว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนี่แล้วก็อันนี้ก็มีอีก 2 คันนะ เข้าใหม่เป็น limited เนาะ
เพิ่งเข้าใหม่ครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่มีราคา
แต่คันนี้ยังไม่รู้ราคา เป็นเครื่องพันเทอร์โบ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม
ก็จะประมาณแสน
เครื่องพันเทอร์โบประมาณนี้
ราคาหลักแสนครับแสน
ราคาหลักแสน ส่วนคันนี้ก็แสนนิดๆนี่
นิด แสนกลางๆประมาณเนี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนอกอีกคันหนึ่งคันนี้ยังไม่รู้ราคา แต่ถ้าชอบก็ติดต่อได้ <coughs> เป็นตู้ทึบแห้ง ทรงนี้เลย
ตู้ทึบครับ
ตู้ทึบแห้ง
เป็นรีโวปี 2016
16
17 ครับประมาณ
ได้ล้อแม็กด้วยนะ 16
ใช่ได้ล้อแม็กเป็นตู้ทึบ ตู้ทึบก็ติดมาแล้วนะครับ
มันล็อกอยู่ โอเค ไม่เป็นไรก็คือให้ไปทรงนี้เลยไม่ถอดออก
รถล็อกครับ ใช่
ราคาเปิดดูที่
ราคาเท่ากันเลยครับกับ 1.9 285 เอาไปครับ
เท่ากับ 1.9 285 พร้อมวิ่งทำมาหากิน
ใช่
วิ่งได้เลย ถือว่าโอเคนะ ทรงสวยเลย อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปเบอร์ด้านในแดดร้อน ส่วนรถเข้าใหม่ก็มีมาเรื่อยๆนะ ที่นี่อยู่ตรงแยกร8หาไม่ยากนะเพื่อน เบอร์โทรน้องที
093 ครับ 526 ครับ
เดี๋ยวหลบแดดก่อน
2565 ครับ
093
526
526 2565
565 โทรหาทีได้ตลอดเลย
ติดต่อน้องทีได้เลย ID Line ก็เบอร์นี้
ใช่ ใช่ครับ
โอเค อยู่ตลอดนะ
ครับ
โอเค คลิปนี้ขอบคุณน้องทีมากครับขอบคุณคัรับ
คร บขอบคุณครับ